แฉะเร็ว โอ้ยมาคอยมา เร็วค่ะแฉะค่ะแฉะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ
แฉะคอย
ในช่อง Family สีทับไทยนะคะ
แฉะลูกแฉะแฉะ
โอ้ยฝนตกนะคะ
แฉะมาเร็ว
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ
เดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้ยชื้นแฉะไปหมด โอ้ยสุพรรณษาไม่มีที่เดินแล้ว
ค่อยๆเดินเฮ้า เนี่ยเอา มาหาแม่ก่อนรถก็มานุ่นเฮ้า
อากาศดีนะคะ
โอ้
ตอนเช้าๆนะคะนี่
เอานี่เฮ้า โอ้ หลุดรถก่อนค่ะ เอา มาหาแม่ก่อนเร็ว หลังจากที่คุณพ่อนะครับเฮ้า ไปแห่งานก็ติดต่อกัน 2-3 วันก็ไม่มีเวลาได้มา เล่นกับ ลูกสาวเลยนะฮะเฮ้า แล้วก็กลับมาจากลพบุรี ทำอะไร ก็คิดถึงมากเลยอยาก
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
จะขึ้นขี่บ้าง เพราะว่าหลายวันมากทำอะไรทำท่าอะไรอย่างเงี้ยอ้อนเหรอดูอ้อนคุณพ่อไปตั้งหลายวัน คงจะคิดคงจะพูดว่างั้นนะครับ จุ๊บกันนะ อ้อนก่อนอ้อนดีๆ มา
สุพรรษาเงียบเหงาแล้วนะคะ
สวัสดีแม่ๆก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
เอาเฮ้าสวัสดีค่ะสวยสวัสดี
สวัสดีค่ะแม่แม่ก่อน
สวย ดีคุกเข่าลง สวย เสียงอีกครั้งหนึ่งเสียง จ้าแม่จ๋า
เสียงเพราะจังเลยค่ะ
ยายพ่อขี่เลยเนาะเฮ้า
เสียงหนูเพราะมากเลยค่ะ ดูเขาทำหน้าอีกแล้ว
ขึ้นขี่ไหมให้ขึ้นขี่ไหม
ดูทำหน้านะคะ โอ้ย
คิดถึงมากเลยอยากขึ้นขี่แล้ว หลายวันจะให้ขี่หรือเปล่า พี่ปาล์มก็มาแล้ว เอามา นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงดีๆ
ดูเขาทำนะคะ ดูเขาทำ
นั่งลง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 ดีๆ
ดูเขาทำนะคะ
ขึ้นไม่ได้อย่างนั้นนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงคุกเข่าลงนั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน่
นี ถ้าอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อสั่งได้นะคะ
นั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง
นะ
นั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงค่ะนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงให้ดินั่งลง
โอ้ยไม่อยากนั่งค่ะหนูไม่อยากนั่ง
นั่งลงดีๆจะขึ้น
โอ้
เฮ้า
หนูไม่อยากนั่งค่ะ
เอา ไป พอขึ้นขี่แล้ว
ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นได้ไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้
อ่ะจะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้ว
โอ้โอ้เฮานี่เฮาโอ้
จะไปไหนแล้ว
เฮา โอ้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  โอ้โหเฮา เฮา เอ้า ควายขึ้นได้คลานขึ้นเลย
เดินเที่ยวเล่นนะคะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะตอนเช้าๆนะคะ
ไป
บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่ ไม่รู้ว่าจะตกมากลางวันอีกหรือเปล่านะคะวันนี้
ครับ ไม่ต้องเกรงหนูไม่ต้องเกรงลูกไม่ต้องเกรงพ่อฝึกขี่เนาะ สาธุเด้อพระคุณกำมือเนี่ยสุขสาก่อนเจ้า พี่น้องสาเด้อตลอดปลอดภัยเด้อ ไป เดินถึงนู่นแหละ โรงงานกระดาษไปเลย
เก่งมากเลยนะคะนี่
เก่งสิคะ น้องสาน่ะเก่งอยู่แล้วค่ะน้องสาโตแล้ว น้องสาอยากไปแห่งานกับพี่งามพ่อใหญ่ เอานิ่งหยุด บนสูงบนทำอะไรงี้เย้
<laughs> จะเทแล้วจะเทหรือเปล่า
บนสูงบนสูง
จะเทคุณพ่อหรือเปล่า
สูงว่องบนสูงบนสูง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  บนสูงค่ะบนสูงแล้วบนสูง แน่ เนี่ย
เร็ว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 ทำตามคุณพ่อเร็ว
อย่าค่ะอย่าค่ะเทพ่อนะคะ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะปิดเรียนแล้วนะนี่พรุ่งนี้พี่ฟิล์มปิดเรียนแล้ว
ปิดเดือนเลยบอก
พี่ฟิล์มจะปิดเรียนแล้วค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
อาทิตย์นี้พี่ฟิล์มไปโรงเรียน2 วันค่ะ เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะปิดเรียนแล้วค่ะเพราะว่าจะเข้าพรรษาแล้วค่ะ
ดีค่ะ เดิน ขี่หลังดีกว่า เดินดีมากเลยค่ะ คุณพ่อจับดีๆก่อนจ้ะ เดี๋ยวพาพ่อไปลงน้ำนะ
โอ้เดินเร็วมากเลยนะคะ <coughs> เดินเร็วมากเลยนะคะนี่
อย่าพาพ่อไปลงน้ำลูกอย่าพาพ่อไปลงน้ำไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เดินเร็วมากเลยโอ้คุณแม่ตามไม่ทันเลยนะคะนี่
โอ้ย อยากเล่นน้ำหรือเปล่าครับอย่าพา
เดินเร็วมากเลย
โอ้ยเอา
เดินเร็วมากเลยโอ้จะไปไหนเนาะเดินเร็วจังเลย
เอา เอา เอาเอา
ฟังคุณพ่อหน่อยฟังคุณพ่อหน่อยค่ะ
เอา
น้องสา
เอานิ่งเนี่ย
โอ้คุณแม่เดินตามไม่ทันเลย
อยากเล่นน้ำหรือเปล่าคุณแม่ เอาขี่แค่นี้แหละโอ้เมื่อยตูดแล้วเฮ้า
อยากจะเล่นน้ำตอนเช้าๆหรือเปล่า
เอา เอา ลงขาภูเขาลง ภูเขาเอา
ดูเอาไปแล้วไปแล้ว ไม่ได้ฟังพ่อแล้วนั่นน่ะ <laughs>
อยากเล่นน้ำหรือเปล่า
ไม่ฟังคุณพ่อแล้วไม่ฟังแล้ว จะไปอย่างเดียวเลยนะคะนี่
หนาวค่ะคุณพ่อหนาว ไม่เล่นดีกว่าค่ะหนาวค่ะ ไม่ต้องเล่นหรอกมา
ไม่เล่นนะคะไม่เล่น
หนาวหนาวอากาศหนาวไม่ต้องเล่นหรอกค่ะมา
มาเดี๋ยวจะไปแล้วนะคุณพ่อหนูเดี๋ยวจะไปหาน้องภูเงินแล้ว
ไม่ต้องไปนะคะมาเร็วมากลับคืนเร็ว ขี่กลับอีกเร็วขี่กลับเร็ว ให้ขี่กลับอีกเร็ว พ่อขี่กลับอีกมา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  ไม่ต้องไปเร็วมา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 
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
เอ้า
ไปหาน้องแล้ว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมากลับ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 
ไปหาน้องแล้ว
มาลูกมา ไม่ให้ไปนะฮะวันนี้มามา แฉะมาเร็ว
น้องภูเงินกำลังนอนอยู่นะ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะมาแล้วพรุ่งนี้
มาแล้ว
วันนี้พี่ฟิล์มปิดเรียน
โอ้เดี๋ยวเด็กๆปิดเรียนเราไปปลูกหญ้ากันดีกว่าเนาะ
ใช่ถูกต้องแล้ว
<laughs>
ปลูกหญ้ากัน
เด็กๆปิดเรียนเราไปปลูกหญ้ากันนะคะ
ไป
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว หนูเดินช้าๆสิคะรอคุณพ่อด้วย
เดินช้าลูกไม่ต้องวิ่งเอาค่ะ
เดินช้าๆค่ะเดินช้าๆ เดินช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะ แม่
มันเล่นดีแล้ววันนี้ดีแล้วมันแฉะ
หนูนี่นักวิ่งเลยนะนี่ นักวิ่งจอมป่วนเลย
แฉะ
อ้าวอ้าว เดินช้าๆค่ะเดินช้าๆสุพรรณษา
ไม่ได้เดินแล้ววิ่งเอา วิ่งเอา
เดินช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบ
แฉะนะคะไม่ต้องเล่นเลยวันนี้ดีดีเหมือนกันแหละ
สาเอ้ย จะไปบ้านแล้วนะคะ ยิ่งถ้าคุณพ่อวิ่งตามนะคะเขาก็จะวิ่งเร็วกว่าเดิมนะคะ
นิ่งเอา นิ่งนิ่งนิ่งรอแม่ก่อน รอแม่ก่อนเนาะ
แม่วิ่งตามไม่ทันแล้ว
เอารอแม่ก่อนรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน รอแม่ก่อน รอแม่ก่อนมา สนุกไหมมาเล่นข้างนอกนี่ ฮะ
ดูเขาทำหน้านะคะดูเขาทำหน้าทำตานะคะ
พ่อไม่ได้พาวิ่งหลายวันเลยมา เอาจะขี่กลับบ้านก่อนมา ส่งขา ส่งขา ยกขาส่งขาส่งสูง
<laughs> เวลาคุณพ่อเหยียบปุ๊บก็เอาขาลงนะ
มา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ส่งขาสูงยกขา
อ่ะส่งค่ะส่ง
เนี่ยส่งส่ง
อ่ะ <laughs> ลงอีกแล้ว
โอ้ โอ้เฮา เฮานิ่งเฮีย
เขาแกล้งคุณพ่อนะคะนี่เขาแกล้งคุณพ่อพอคุณพ่อเอาขาเหยียบปุ๊บเขาเอาขาลงเลยนะคะ
เฮา เฮา นิ่งเฮา โอ้ คอยฝึกไปเรื่อยครับเฮา ดมขาอีก เดี๋ยวต้องใส่แยงแล้ววันหลังนี่ ใส่ชุดเนาะ มีชุดหรือยัง
มีค่ะ
เอ้า
มีชุดสวยๆอยู่นะคะ
เอาดิเอ้าทำอะไรเหรอ ทำอะไรอย่างนี้
จะเทหรือเปล่า
เขาทำอะไรเขาทำอะไร
จะเทหรือเปล่า
เอ๊ะ
จะเทคุณพ่อแล้วจะเทแล้ว
เฮ้ย ชอบแกล้งคุณพ่อเลยครับ ให้ขี่เนี่ยไปได้เยอะเป็นสาวแล้วเยอะ เนาะคุณแม่
สาวน้อยจอมยุ่ง
ให้ขี่น้อยเป็นสาวแล้วอ่ะ ไปกลับบ้านเนาะ วันนี้พระไม่มาบ่
โอ้ใส่บาตรไปแล้วค่ะ
ทำไมคุณพ่อใส่บาตรหน่อย
โอ้ ใส่บาตรไปแล้วค่ะเมื่อเช้าค่ะ
ภาษากลับบ้านก่อนนะคะแม่แม่ค่ะ ให้คุณพ่อขี่แล้วค่ะ ให้คุณพ่อขี่แล้วค่ะ
คุณพ่อถามนะตอนนี้มัน7
พ่อขี่สบายเลยค่ะ
โมงกว่าแล้วคุณพ่อ
เฮ้ย เนี่ยพ่อขี่สบายเลยค่ะ
เดินเร็วมากเลยนะคะ
เฮ้ย
สุพรรษาเขาเก่งนะคะเมื่อก่อนนี้ฟูจิขี่ไปสวน
เฮ้ย
หญ้าสวนอะไรได้หมดเลยนะคะ
ทุกวันนี้ก็เก่งเหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่พอตอนนี้มาโอ้
เอา
ไม่ยอมให้ใครขึ้นเลยนิสัยเปลี่ยน
เปลี่ยนล็อกขึ้นได้แต่คุณพ่อ คนอื่นไม่ให้ขึ้นไม่อยากให้ขึ้น
เลือกควานแล้วใช่ไหม
และควานเขารักคุณพ่อไง รักคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อไปรักพี่ฟิล์ม ก็เลยคุณพ่อขี่ไง ใช่ไหมนุสาเสียงหน่อยเร็วใช่ไหม
เสียงหน่อยเร็ว
เสียงหน่อย เห็นไหมนั่นไหม
เสียงอ้อนนะคะอ้อน อ้าวพอแล้วพอแล้ว
โอเคหรือยัง เอาโอเคแล้วเบนเฮา
อ่ะมาสวัสดี
ถอย
พ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว
เบนเลยเบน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 
สวัสดีค่ะก่อนนะ
เอาเบนเห็นไหม เบนเบนเฮา นิ่ง
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะกล่าวปิดคลิปเลยค่ะ
เอา เฮ้ยกี่ไหม เอาสวัสดีจ้าสวยคุกเข่าลงสวย สวัสดีสวย บนสูงอ่อนก่อนเสียง ฝากอะไรคะกดไลค์เนาะกดแชร์กด Subscribe ให้ สุพรรษาด้วยค่ะในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เสียงบ๊ายบายแล้ว
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เสียงหน่อย บนสูง บนบนบนสูงบนสูงบน บนบนบน บนสูงบนสูง
<laughs>
บนกี่แม่
อ่ะ
บนสูงสูง
อ่ะเร็ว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 
บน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 
ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะ
สวยบนสูง
เออขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เก่ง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 บ๊ายบายค่ะแม่ค่ะ ครับผมสวัสดีครับ